โอเคทุกคน โอ้ย หน้าจอเป็นไรเนี่ย ทุกคน หน้าจอผมบั๊กไปหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเหี้ยอะไรเนี่ย โอเค เอาล่ะ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเองนะครับ bruhb747 วันนี้เราจะมาเล่นเกมSkibidi Block Sec Defense หรือว่า Super Block Sec Defense ให้อย่างนี้ก็ได้ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวinjury titan Cameraman แต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่ใส่แขนได้ ซึ่งวันนี้ผมจะมา รีวิวตัวละครนี้กัน ผมขอบอกเลยว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ฟาร์มดีที่สุดในเกมนี้ มา ทุกคนเรามาเล่น Endless กัน เดี๋ยวเราจะรีวิวทีละท่า Endless อะฟาร์มดีที่สุดนะเชื่อผมท่าแรกจะเป็นท่าคอไฟที่มันเป็นตัวอักษรยาวๆอะแต่ว่าตรงอันนี้ต้องใช้กับตัวใหญ่ โอเค ส่วนท่าที่สองจะเป็นการปล่อยเลเซอร์ที่อยู่ตรงนี้ หรือไม่ก็ตรงนี้แหละออกมา อ่ะทุกคน มันจะล็อกเป้า แล้วก็ยิงมา อ่ะปล่อยจากตรงเล็กๆนั่นแหละครับ โอเค ซึ่งท่าที่สองจะเป็นท่าที่เอาไว้กำจัดพวกศัตรูดีมากเลยนะ แล้วก็ท่าที่สามจะเป็นท่าเหยียบพื้นครับเดี๋ยวเหยียบไป เนี่ย เหยียบทีหายหมดเลย ส่วนท่าที่สี่จะเป็นท่าใช้ skill ของแขนอันนั้นนั้นนะครับผม ซึ่งไอ้ skill นี้สำคัญมากๆ ส่วนท่าที่ห้าอันนี้ก็จำเป็นมากครับ คือท่า blast ยิงมา อันนี้เอาไว้มันตีเป็น AOE แล้วก็สามารถฆ่าพวกตัวละครตัวใหญ่ๆได้ damage ค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่ค่อนข้างหรอกเยอะมากเลยแหละ โอเค เดี๋ยวผมจะเป็นนะ เสียงมันไม่ค่อยได้ยินขอปรับเสียง เดี๋ยว โอเคประมาณนี้เลย คือเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ผมได้แผนที่มันเอาไว้ฟาร์มอะไรป่ะ Let's go เอ้ยเดี๋ยวไปนะทุกคนลืมเดี๋ยวเรา คือทุกคนผมลืมไปว่าคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวเพราะฉะนั้นเราจะมารีวิวทุกอันเลย อันนี้ก็คือจะเป็นอันเลื่อยจะถือว่าดีอยู่ เอาไว้สู้กับตัวใหญ่เลย แล้วก็อันนั้นแหละ โอเค นี่ skill ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็เป็นการใช้เลื่อย แต่ว่าส่วนตัวเหมือนใช้ได้กับตัวใหญ่ โอเค เราข้ามตัวนี้เลยดีกว่า นั่นแหละแถบ ตัวนี้โคตรเก่งเลย บอกให้ ลงไอ้นี่ ไม่รู้จะลงอะไรได้บ้างแต่เยอะอยู่ น่าจะ solo Nightmare ได้อะถ้าจะลองนะ แต่ตอนนี้คิดลองอ่ะแล้วก็อันนี้คืออาวุธที่เอาไว้ฟาร์มดีที่สุดครับมาดูกัน คือท่าของมันอ่ะจะเป็นท่าจับแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็จะต้องมันอ่ะจะต้องจับตัวละครที่อยู่ใกล้ที่สุดมาซึ่งนี่ไม่ได้ท่าที่ดีที่สุดเว้ย ท่าที่ดีที่สุดอ่ะคือท่านี้ ชึบ ทุกคนจำไอ้ skill ที่ผมบอกได้ไหมที่มันเป็น skill การใช้แขนนะเนี่ยไอ้ปุ่มเนี่ยไอ้ปุ่มเนี่ยปุ่มเนี่ยปุ่มเนี่ย เนี่ยทุกคนปุ่มเนี่ย เนี่ยไอ้ปุ่มที่มันเขียนว่า ARM เนี่ย มันใช้ดีที่สุดเลยดูนี่ นี่ดูดมาแล้วดูเงินพุ่ง นี่จาก87กลายเป็น96โคตรเยอะ นะแล้วก็มันดึงได้ไม่ว่าจะระยะไหนก็ดึงได้หมดนะ เพราะฉะนั้นโคตรดีแล้วก็ตัวนี้ผมไม่แนะนำให้เอาไฟไปฆ่านะนี่เอาเนี่ยไปฆ่าเลย ดูนี่ดูความถลาย ดูความเก่งของฮานี่ดูดูดู ดูดูดูโอ้แม่ง ตัวเป็นตัวละครที่ฟาร์มดีมากเลยนะ ซึ่งเรามารีวิวเพราะฉะนั้นอันต่อไป อันนี้จะเป็นปืนซึ่ง skill ของมันดูกัน ว่าผมก็ไม่เคยลองใช้ skill มันเหมือนกัน โอเคจะเป็นการยิงตามเป้าที่เราล็อกเอาไว้อะนะ ซึ่งกากมาก เพราะว่าเราเล่นในโทรศัพท์ไงถ้าเล่นในคอมอะไม่น่ากากหรอก แต่ว่านี้ผมเล่นในโทรศัพท์เพราะฉะนั้นไม่ชอบ ล็อกเก็ตอาร์ยิงไป โอเค คือหลังจากนี้ก็จะแขนพวกแขนพวกนี้มันจะทำยากไป ชึบยิงไป ไม่ค่อยได้แนะนำไม่ใช้ตัวนี้ นี่ เป็นพวกท่าปกติของมันที่มันให้มาตั้งแต่เริ่มอ่ะ ใช้ซะ โอเค ซึ่งบอกเลยว่ากระจอกมากไอ้ปืนนี้ไม่ต้องใช้เลย ปัดตกไปเลยครับ ไม่แนะนำไม่ใช้ เป็นอย่างแรง อย่างแรงเลยแหละ ดูดิปืนแม่งเหมือนที่นะไปแต่ ดูแม่งยิงมาดิ โอ้ยล็อกเป้าไม่ได้โอ้ยอย่างดีเลย แม่งไอ้ห่า โอเคเอามือปืนต่อไปเลย ปืนพิษ แล้วก็ skill ของมันไหนดูสิ เอาเฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกไม่มี skill อะ โอ้เข้าใจแล้ว มันเอาไว้ยิงไอ้พวกนี้นี่เอง ผม get ละ เอาไว้ยิงไอ้พวกแบบ ไททัน ไม่ใช่พวกไททันหรอก เอาไว้ยิงไอ้ตัวที่มันเป็นแบบยังไงตัวสูงๆอ่ะ ไม่ใช่พวกตัวเตี้ยพวกตัวเตี้ยต้องใช้อาวุธ ไอ้ท่าธรรมดาของเราทั้ง3ท่าตี เจ็บไป โดยรวมกากเหมือนเดิมครับเปลี่ยน และนี่ก็คืออันที่ดีที่สุดครับเอ้ยไม่ใช่อันที่ก็เหมือนจะดีอะแต่ก็ไม่ค่อยดีหรอก อันนี้คือสิ่งที่ เรา นี่ก็คืออันที่ดีที่สุดครับดูนะ พอคุณเปิด Gravity Arm มาคุณก็จะได้ skill ที่ค่อนข้างเยอะเลย อันนี้คือเลเซอร์ อันนี้คือเป็นท่าจับ อ่ะ เดี๋ยวจับ ขอ เดี๋ยวขอไฟพวกนี้ก่อน มานี่ มันเป็นท่าจับเหมือนในนั่นเลย แล้วก็ตัวนี้ชึบ มันก็ grab เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าแค่ damage ไม่ค่อยแรงเฉย แล้วก็ตัวนี้ครับ คือมันจะสามารถใช้อะไรแบบ คือมันอะ ท่าของมันอะ คือจะเป็นการในนี่ เดี๋ยวอ๋อศัตรูอยู่นู่น โอเค มานี่ มาซะน้อง เอา ปืนไม่ยิงอะทุบก็ได้ เอาเกม bug ละ โอน ถ้าผมเน็ตหลุดก็โชคดี โอเค ไม่หลุด โอ้ย เกม bug เยี่ยมเลย นะ คือดูนี่ ชุบบล็อก บล็อกเลย เอ้า กด R อะกดนี้มันจะเป็นการบล็อก เห็นไหม เห็นเรื่องฟ้าๆที่มันพุ่งมาไหม เออนั่นเห็นไหม มันกำลังพุ่งมาเรื่อยๆ โอเค ซึ่งอันนี้ก็มีข้อดีคือมันจะสามารถใช้ท่าที่ ไอ้นี่ได้แบบ ท่าที่มันต้องใช้พลังงานได้ ซึ่งก็ถือว่าแรงอยู่ แต่ส่วนตัวคือไม่ค่อยชอบอ่ะ เดี๋ยว ดูดิ แม่งยิง sniper บล็อกไม่ตาย ดีจัด ส่วนมากเอามาใช้บล็อกอะ ใช้มานานไม่ได้หรอกเอาจริงๆ แล้วก็อันนี้คือเดี๋ยวต้องรีวิวที่อัน แล้วก็อันนี้จะเป็นท่าใช้ไอ้ดาบมันคือมันจะสร้างดาบขึ้นมาแล้วก็นำมาฟัน ซึ่งก็ใช้ได้แค่ตัวใหญ่แล้วก็คือ skill กากมากครับ แล้วก็ skill grab ก็ถ้าจับธรรมดาไม่มีอะไร แค่ดึงมาแล้วก็ทุ่มลงแค่นั้นแหละ ส่วนเลเซอร์ก็อธิบายไปแล้ว แล้วก็อันนี้คือ orb เดี๋ยว นี่ ยิงไป โอ้กาก นั่นแหละครับ ประมาณนั้น โอเค แล้วก็ เราจะมาสอนฟาร์ม เพราะต้นคลิปผมบอกว่านี่คือ ตัวละครที่ฟาร์มดีที่สุด เพราะฉะนั้น อ้าวเฮ้ย เฮ้ย ผมยังมีชีวิตอยู่ Legend Never Die โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไง ดึงแสงเลย ฮ่าฮ่าฮ่าแกฆ่าฉันไม่ได้หรอกน้อง ฟันแม่ง เห็นไหม ท่าแม่งโคตรดีอ่ะ ตาย เรียบร้อย กูแตก โอเค เมื่อกี้ผมปล่อยยืนเฉยๆเพราะว่าจะได้ เปลี่ยนตัวแหละ ไม่มีอะไรมากหรอก เดี๋ยว ตรงเขาอัปเดตใหม่นะ คือ ถ้าเรายืนเฉยๆคือเราจะ โอเค เราจะไม่เสีย คือเราอ่ะจะสามารถยืนเลือกตัวละครได้นานๆเนี่ย เดี๋ยว เกม bug อีกแล้ว อ๋อไอเน็ตซื้อเกม bug หรือเน็ตเนี่ย เฮ้ย <coughs> เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย กูจะตายโง่ๆอย่างนี้ไม่ได้นะ คือทุกคน เกมมันบั๊กอะทุกคน เลือดกูเหลือ 2,000 เฮ้ย พ่อท่านบิดานี่แน่ เหยียบเลย แตก โอเค เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการฟาร์มไอ้นี่ที่ดีที่สุดนะ เขาเรียกว่าฟาร์มอะไร ฟาร์มตังค์ได้ดีที่สุด โอเค คือเราภารกิจของเราตอนนี้ก็คือเก็บจนกว่าจะได้ไอ้ปืน Gravity Gun อะที่มันเป็นอันที่สองอะที่มันดูดตัวละครมันได้ นั่นแหละ คือของที่ดี คือไอ้ skill แขนของมันที่อยู่ตรงเนี้ย มันสามารถดูดมาได้ แล้วก็เวลาค่อนข้างที่จะน้อย ก็คือแป๊บๆกดได้ แป๊บๆกดได้นะ ซึ่งก็ถือว่าโคตรดีเลย ราคา เอ้ย กด 65 ต้องฆ่า 65 ตัว ไม่ยาก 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 ชิวๆ โอเค ขออธิบายแบบรัวๆเลยนะ ขออธิบายแป๊บเดียว คือมันไอ้นี่ก็ตามที่พูดไปก็คือมันดูด พอดูดเสร็จอะคือมันจะแบบทำลายทิ้งเลย แต่ว่าพวกคนพอสังเกตไหมว่าไอ้พวกโถไอ้พวกกล่องที่แบบ มันเป็นกล่องเล็กๆอะมันเยอะมากเลยแถมมันกัดโคตรเจ็บอะเผลอๆกัดเจ็บกว่าตัวใหญ่อะในทีนี้คุณน่ะประสบปัญหาเรื่องนั้นอยู่ใช่ไหมใช่เรามีทางแก้ คือเอาไอ้นี่มาซะ นี่ไอ้เขาเรียกว่าอะไร ไอ้ Gravity Gun มาไปนะคอยนี่ครับ Gravity Gun อันนี้ โอเค ดูนะ ชืบดูดมา ดูดมาหมดเสร็จถ้าคุณแหลกก็หนีนะครับ หนีก่อนหนีก่อน แล้วทีนี้อย่าลืมว่าทุกตัวละครจะมี passive ก็คือถ้าเขาตีใครไปมันจะได้เลือดกลับคืนมาเว้ย ซึ่งอันนี้ถือว่าดีมากๆ แล้วก็คุณเห็นเงินที่มันเด้งขึ้นไหมอ่ะ ตอนนี้จาก 4891 นะ4890 อ่ะ พอเราผมตีมา ดูนะ เงินมันจะเพิ่มแต่ไม่เยอะหรอก ก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆ อ่ะเอ้ยก็เยอะอยู่อะแต่ว่าคือผมเล่นจนไป100 wave แล้วมันก็ได้เยอะมากๆเลยจะประมาณ400,000กว่าเนี่ยแต่ว่าคือมัน stack กันนะดิรอบแรกผมฟาร์ม50กว่า wave อะรอบที่สองผมฟาร์ม100 wave ประมาณ121 wave แต่กดออกเพราะว่ามันฟาร์มไม่ค่อยดีครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยไปละบ๊ายบายเจอกันครับทุกคนชืบนี่อ่ะตีแม่งเลยเฮ้ย